กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ ช่วงสุดท้ายนี้นะครับ เราจะมากล่าวต่อถึงพระราชกรณียกิจ และก็การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ สุดท้ายเป็นด้านการบินนะครับ ปีพุทธศักราช 2552 ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่ 1 เครื่องบินโบอิ้ง 737-400 ในเที่ยวบินสายใยรักแห่งครอบครัว ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และจัดหาอุปกรณ์ด้านการแพทย์สำหรับโรงพยาบาลใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เที่ยวบินที่ TG 8870 กรุงเทพมหานครถึงจังหวัดเชียงใหม่ และเที่ยวบินที่ TG 8871 จังหวัดเชียงใหม่ถึงกรุงเทพมหานครนะครับ เราจะมาพูดถึงการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และก็การตกแต่งสถานที่นะก็ขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนนะครับ จัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมเครื่องราชสักการะ จัดตกแต่งสถานที่ประดับพระบรมฉายาลักษณ์ ประดับธงไทยคู่กับธงอักษรพระปรมาภิไธยวปล และประดับผ้าระบายสีเหลือง ร่วมกับผ้าระบายสีขาว ตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือน จัดทำคำถวายพระพรชัยมงคล เผยแพร่ทางเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ของหน่วยงาน และจัดลงนามถวายพระพรชัยมงคลภายในหน่วยงานหรือทางเว็บไซต์
อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ เวลาหมดหมดเวลาครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ